สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เราก็มี Daihatsu Mira มานำเสนอกันนะครับวันนี้เป็นตัว P4 นะครับ เครื่องเป็นตัว EF ครับ RL เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะ นี่เป็นเต็ด headless นะครับนะแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบลูกใหม่แล้วครับใหญ่กว่าเดิมนะ by บางยุบนะครับปลดล็อก140นะครับแล้วก็มี auto timer นะครับนะ หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมครับระบบน้ำมันนะครับเปลี่ยนถังใหม่ปั๊มติดใหม่เรียบร้อยแล้วครับ นี่โช้คหน้าหลังตัดปรับเกลียวนะครับปรับหนืด เบรกนี่ หน้าจานเซาะร่องนะครับนะแล้วก็ท่อนี่เลดเดินใหม่ครับ 2.0 นะครับ ภายในคอนโซลนี่ก็แผงประตูดำนะครับ L5 นะครับนะแหลกพวงมาลัย power ครับพวงมาลัยโมโม่ เบาะคู่หน้านี่เป็นหัวค้อนนะครับ TRX ครับ กระจกประตูปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนี่เป็นของ L70 นะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับมีวัดบูทให้ด้วยนะครับไมค์ไฟฟ้าครับเลขไมค์ดิจิตอลนะครับ คันนี้อุปกรณ์ชุดแต่งค่อนข้างจะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับกันชนสเกิร์ตหน้าหลังนี่ด้านข้างนี่เป็น ของL70 แท้นะครับนะกระโปรงก็ 70 นะครับ ไฟหน้าหลังนี่ก็เป็น 70 นะครับนะเป็นแบบสีชานะครับไฟหรี่กันชน เป็นสีชาแท้ๆครับผมนะ ฟิล์มชารอบคันด้วยนะครับล้อก็เป็นวัตนาเบ้ครับ B2 แท้ครับทำสีใหม่ขอบ 13 ครับนะ นี่ ยางก็เป็นปี 2018 ครับสภาพสี 80% นะครับ สีมีปูดบ้างนะบางจุดนะครับก็ ภาษีนี่ก็สิงหาครับปี 64 นะครับแจ้งเปลี่ยนเครื่องลงเล่มเรียบร้อยแล้วด้วยครับแบตใหม่เพิ่งเปลี่ยนนะ ก็ใครสนใจยังไงก็แนะนำครับ ติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 189,000 บาทนะครับกับเจ้า Daihatsu Mira คันนี้นะครับ P4 นะใครถูกใจชอบ แนวนี้ก็ลองทักไปได้ครับไปลองขับลอง test ดูก่อนครับ เพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนครับนะรถแนะนำให้ดูกันดีๆด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้หารถรุ่นไหนนะก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับว่ากำลัง มองรุ่นไหนอยู่นะแนวไหนอยู่ก็ ฝากไว้ได้ครับเผื่อเจอผมจะได้นำมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับได้เลือกหากันนะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ